ซื้อบ้านมือสองจากการขายทอดตลาดของสำนักงานบังคับคดีไปไล่ที่ถูกเจ้าของบ้านยิงตาย หลักของการทำธุรกิจสายดาร์กที่ควรจะต้องรู้ สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช ก็เกิดเหตุสลดอีกจนได้นะฮะที่คลองสิบเอ็ดสายรังสิตปทุม เกิดเหตุยิงกันตายนะฮะ ก็คือเจ้าของบ้านเจ้าของที่เนี่ยไปซื้อที่จากการขายทอดตลาดนะฮะมีการประมูลแล้วซื้อได้ ปรากฏว่าหลังจากซื้อได้นะครับก็มีการไปไล่ที่ให้เจ้าของเก่าเนี่ยเขาย้ายออก ปรากฏว่าเจ้าของเก่าเขาไม่ย้ายมีการโต้เถียงมีปากเสียงกัน นะฮะสุดท้ายถูกเจ้าของบ้านเขายิงตายยิงห้านัดนะฮะวิ่งออกมายิงซ้ำอยู่ที่ถนนอีก มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ จริงๆในวันนั้นเนี่ยคือในตามข้อเท็จจริงในคดีก็ปรากฏว่ามีการถือหมายศาลไปด้วยนะฮะมีการเจรจาบอกว่าจะหาบ้านให้จะช่วยขนย้ายทุกอย่างตัวเองซื้อมาเนี่ยได้ปีหนึ่งต้องการที่จะนำมารีโนเวทนะฮะก็คือจะเป็นคุณกมลพร ส่วนเจ้าของบ้านนี่คือคุณเดชานะฮะก็ไม่ยอมย้ายออกเจ้ารถมาช่วยขนก็ไม่ยอมนะฮะหาที่อยู่ใหม่ก็ไม่ยอม คุณเดชาก็ยืนยันว่าถูกธนาคารโกง นะฮะ นำที่ออกไปขายจนสุดท้ายคุณกมลพรมาซื้อที่ดังกล่าวออกไป แต่ก็ปรากฏว่าคุณเดชาไม่ยอมย้ายออกนะครับจนเกิดเหตุสลดมีปากเสียงและสุดท้ายยิงกันตาย ทีนี้ถามว่าในส่วนของการยิงกันตายในครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะถือว่าเป็นอุทาหรณ์ก็ว่าได้สำหรับ การที่ไปซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดนะฮะเพื่อที่จะนำมารีโนเวทแล้วไปขายต่อ จริงๆธุรกิจตรงนี้มันมีกำไรนะกำไรดีแต่เชื่อไหมว่าการทำธุรกิจประเภทนี้ มันก็ต้องไปแย่งชิงเข้ามาบางครั้งเจ้าของบ้านเขายังไม่ย้ายออก นะฮะก็ไปบีบบังคับเพื่อที่ให้เขาออก แต่การที่เราไปซื้อบังคับคดีโดยปกตินะฮะเขามีการตั้งทรัพย์ประมูลขายจริงอยู่มันถูก นัดแรกซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินของสำนักงานที่ดินมันก็ถูกอยู่แล้ว นัดที่สองเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดที่สามเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายประกาศขายนัดที่สี่ถ้าไม่มีคนซื้อดั้มราคาลงจนเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันจึงเป็นการซื้อในราคาที่ต่ำ นะแล้วเอามาทำกำไรโดยมารีโนเวทขาย การซื้อนะฮะหลายๆคนก็มีการชอบทำธุรกิจประเภทนี้ นะฮะหลักการซื้อมันก็ไม่ยากเอาเงินไปวางพอไปเช็คประกาศขายในอินเทอร์เน็ต นะฮะว่าในเขตจังหวัดนี้มีการประกาศขายทรัพย์ตรงนี้วันที่นี้ ไปถึงคุณก็ไม่วางเงินเลยนะฮะวางเงินปั๊บคุณก็จะได้ป้าย พอได้ป้ายเสร็จคุณก็ไปชูประมูลไล่ราคาเริ่มต้นจากราคาประเมินของกรมที่ดินมันก็ถูกนะฮะจนถึงนัดที่สี่เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเฮ้ยกำไรดีว่ะนะหลายคนคิดจะพลิกผันมาทำธุรกิจประเภทนี้ นะ ทีนี้ตามหลักแล้วนะฮะการที่เราซื้อทรัพย์ได้ ปกติเราจะต้องวางเงินภายในสิบห้าวัน นะแต่ถ้าเกิดไม่ทันเราก็สามารถที่จะขยายได้อีกสามเดือนนะฮะเพื่อหาเงินมาวางแล้วก็ทำสัญญาซื้อขายจากสำนักงานบังคับคดี ในเคสนี้คุณกมลพรก็มีการซื้อทำสัญญาชำระเงินครบไปหนึ่งปีแล้ว นะฮะปรากฏว่ายังเข้าไปอยู่บ้านไม่ได้ แต่จริงๆตามหลักนะฮะเมื่อเราซื้อได้เราสามารถที่จะยื่นคำร้องต่อศาลขอหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีได้เลย นะฮะเป็นสิทธิ์ของผู้ทรัพย์ซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดตามปวิแพ่งมาตราสามสามสี่ นะฮะไม่ต้องไปฟ้องขับไล่ใหม่ ยื่นคำร้องให้ศาลออกหมายตั้งเจ้าพนักงานเพื่อทำการขับไล่ได้เลยนะฮะ ทีนี้ในการที่ไปขับไล่นะฮะหลังจากเจ้าพนักงานบังคับคดีนะฮะได้รับคำสั่งศาลให้ตั้งตนเองเป็นเจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะมีการออกไปทำการปิดหมายให้ขนย้ายนะฮะปกติให้ขนย้ายภายในสามสิบวัน โดยในการไปปิดหมายไม่จำเป็นที่จะต้องปิดแสดงอำนาจพิเศษ นอกจากถ้าเป็นคดีพวกขับไล่นะเขาจะไปปิดหมายก่อนว่าถ้าคุณมีสิทธิ์เหนือเจ้าของทรัพย์ให้แสดงอำนาจพิเศษก่อน แต่การซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดไม่ต้องแสดงอำนาจพิเศษนะฮะปิดหมายภายในระยะเวลาให้ขนย้ายได้ทันทีตามปวิแพ่งมาตราสามสามสี่ เมื่อปิดหมายแล้วนะฮะไม่ยอมขนย้าย หมายจับ สามารถออกหมายจับควบคุมตัวได้เลย นะฮะโดยที่ไม่ต้องมีการไปยื่นคำร้องหรือไปอะไรยังไงก็แล้วแต่นะฮะเจ้าพนักงานรายงานศาลปั๊บศาลออกหมายจับปุ๊บนำหมายจับไปส่งสผอซึ่งเจ้าของที่ดินอยู่นะฮะเจ้าหน้าที่ชุดสืบชุดจับเขาก็จะเอาตัวไป เมื่อเอาตัวไปนะฮะเขาก็จะขัง ขังเสร็จเบิกตัวขึ้นไปถามศาลก็จะถามว่าจะย้ายออกหรือยัง ถ้าบอกว่ายังไม่ยอมออกเขาก็จะให้กลับลงมาแล้วขังไว้ จนกว่าจะเอ่ยปากนะฮะบอกออกแล้วครับ เขาถึงจะปล่อยตัวการขังเป็นการขังโดยถือว่าขัดคำสั่งศาลนะฮะศาลสั่งให้ออกแล้วคุณไม่ออก ศาลจะขังกว่าจนจนกว่าที่คุณจะปฏิบัตินะฮะ ซึ่งในคดีนี้ก็น่าจะมีการหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีละ เพราะตามข้อที่จริงปรากฏว่าคุณกมลพรมีการถือหมายศาลไปด้วย แต่ด้วยความหวังดีบอกว่าไม่อยากที่จะจับไปแสดงหมายศาลนะฮะว่ามีหมายตั้งเจ้าพนักงานแล้วนะฮะ เพื่อที่จะขอให้ลุงเดชาเนี่ยย้ายออกไปเพราะตนไม่อยากไปนำหมายนำเจ้าพนักงานมาปิดให้เจ้าพนักงานแถลงขอหมายจับ เป็นหวังดีก็ว่าได้หรือไม่อยากจะยุ่งยากเอาเจ้าพนักงานมาก็เป็นไปได้นะฮะไม่ตรงนี้เราก็ไม่ทราบว่าเป็นการหวังดีมีหมายแล้วนะลุงออกนะอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่ไปพูดนะฮะก็อาจจะไม่ถูกหู นะฮะก็อาจจะมีการทะเลาะกันโต้เถียงกันก็จึงนำมา สู่การที่เกิดเหตุสลดในครั้งนี้ แต่ความจริงผมว่าไม่น่าไปคุยนะฮะไปคนเดียวอย่างนั้น ถ้าเป็นผมผมแนะเลยว่าให้นำเจ้าพนักงานไปปิดหมายขนย้าย หลังจากไปปิดหมายครบแล้วเขาไม่ยอมออก นะฮะเราไปขอหมายจับมาให้เจ้าพนักงานรายงานแล้วศาลออกหมายจับเอาหมายจับตรงนั้นไปพร้อมตำรวจ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ยอมย้ายอ่ะจับตัวไป แต่ถ้าบอกว่าจะขอเวลาเท่านั้นเท่านี้อ่ะตำรวจยังไม่ต้องจับนะฮะให้เวลาแกก่อนถ้ามีหมายจับแล้วจะปลอดภัยอย่าไปคนเดียวควรที่จะไปกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะอาเคสนี้ก็ถือว่าคุณกมลพรอาจจะหวังดีนะแต่ก็ต้องมาเกิดเหตุสลดในครั้งนี้แหละนะฮะ ในการที่เราไปซื้อบ้านมือสองนะความจริงมันก็ดีกำไรงามแต่ผมมองดูแล้วบอกเฮ้ยมันเป็นธุรกิจสายดาร์ก ฆ่าช้างเอางาเจ้าของบ้านเขาก็อยู่นะฮะทางผมก็เคยเจอนะฮะพ่อแม่ก็เคยถูกธนาคารยึดทรัพย์ขายแล้วก็มีคนไปขโมยซื้อเหมือนกัน ความรู้สึกในตอนนั้นนะฮะบอกเฮ้ยไม่รู้หรอก เราเป็นเด็กอยู่ตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยการยึดทรัพย์ออกไปชำระหนี้เป็นทรัพย์สิ่งของอันนั้นคือหลักกฎหมาย แต่ความรู้สึกเราคือเฮ้ยบ้านกู บ้านกูกูไม่รู้หรอกว่าไปยึดทรัพย์ไปชำระหนี้ผิดสัญญาอะไรแต่ความรู้สึกของชาวบ้านบางครั้งบอกเฮ้ย เหตุผลนะมีแต่บางทีมันไม่มีทางออกมันต้องระเบิดมาด้วยอารมณ์ ดังนั้นจึงอยากเตือนนะฮะในส่วนของบุคคลซึ่งต้องการที่จะไปทำธุรกิจสายนี้ คุณต้องเสี่ยงนะฮะถ้าเลี่ยงได้อย่าไปทำเลยบ้านใครใครก็รักบ้านใครใครเขาก็อยากอยู่เหตุผลนะมีแต่บางทีมันไม่มีทางออก เมื่อถูกกดดันมากๆบางครั้งนะฮะมันก็อาจจะระเบิดมารูปแบบนี้โดยเฉพาะการไปมีปากมีเสียงการที่เราไปประมูลแล้วซื้อเอาบ้านเขาเนี่ยก็คือมันตบหน้าเขาอยู่แล้วไปไล่เขาออกอีกบางครั้งคนเรามันก็ไม่ใช่ว่าจะมีเหตุผลกันซะทุกคน แต่ยังไงซะมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์จะมาให้ความรู้เหมือนเดิมแน่นอนวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ